อัปเดตแนวทางการบริหารภาษีคริปโตเคอเรนซีทั้งการซื้อขาย การได้รับของรางวัล และการขุดเหรียญ ติดตามใน episode นี้ครับ
S C B Podcast. You are welcome. Be ready to get wealthy. Presented by S C B Wealth.
สวัสดีค่ะ พบกับอีกครั้งนะคะ กับรายการ Tax and Law Made Simple จาก SCB Wealth ค่ะ วันนี้ดิฉัน ขวัญจุฑาทิพย์ปฐมานุชอยู่กับดรสาธิตผ่องธัญญาค่ะ สวัสดีค่ะ พี เอส
สวัสดีครับน้องขวัญครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีประเด็นที่น่าสนใจมากๆ มาเล่าให้ทุกท่านฟังค่ะ โดยเฉพาะนักลงทุนสายคริปโตเคอเรนซีเนื่องจากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะ ตลาดคริปโตในเมืองไทยเนี่ยก็มีนักลงทุนเข้ามาลงทุนเป็นจำนวนมากค่ะ จนเราเริ่มได้ยินข่าวว่ากรมสรรพากรเนี่ยจะเก็บภาษี ซึ่งเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะ กรมสรรพากรก็ได้ออกหนังสือที่ค่อนข้างมีความชัดเจน โดยมีหนังสือเนี่ยยาวกว่า สามสิบ หน้าเลยค่ะ เพื่อเป็นแนวทางในการคำนวณและจัดเก็บภาษีคริปโตเคอเรนซีนะคะ ซึ่งในวันนี้ พี เอส ก็ได้สรุปเนื้อหาออกเป็น สาม กลุ่มสำคัญ ให้ทุกท่านได้อัปเดตและเตรียมตัวกันค่ะ รบกวน พี เอส ช่วยเล่าให้พวกเราฟังกันหน่อยได้ไหมคะ
ครับได้เลยครับ ในเรื่องของการคำนวณภาษีที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มของการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะครับ ทางผมก็ลองอ่านในเอกสารที่เผยแพร่โดยกรมสรรพากร เมื่อเราไปดูในเรื่องของคู่มือแนวทางปฏิบัติของกรมสรรพากรที่ออกเมื่อปลายเดือนมกราคม สองห้าหกห้า ที่ผ่านมา เราก็จะพบว่าเงินได้นั้นที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีนั้นประกอบไปด้วย สาม เรื่องนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือเป็นเรื่องกำไรจากการลงทุนซื้อคริปโตมาแล้วก็ขาย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับอาจจะซื้อมาเก็บไว้แต่ปล่อยให้คนอื่นนั้นไปทำ farming นะครับ ซึ่งเราก็ได้ผลตอบแทน เรื่องที่สองนั้นเป็นเรื่องของการที่เราได้รับคริปโตเคอเรนซีอาจจะเป็นจากการส่งเสริมการขายหรือการทำงานให้คนอื่น แทนที่เขาจะจ่ายเงินตอบแทนเราในรูปของเอ่อเงินบาท เขาอาจจะให้ออกมาให้เราเป็นรูปของสินทรัพย์ดิจิทัลที่เรียกว่าคริปโตเคอเรนซี และเรื่องที่สามนั้นเป็นเรื่องที่เราได้รับเนื่องจากว่าเราตั้งใจเลยในการขุดคริปโตเคอเรนซีที่เรียกว่าการขุดเหมือง การทำเหมืองขุดบิตคอยน์นั่นเองนะครับ มีสามเรื่องด้วยกันนะครับ ครับ แล้วผมก็อยากจะอธิบายในเรื่องที่หนึ่งก่อนเลยนะครับ เป็นเรื่องของการที่นักลงทุนนั้นตั้งใจในการที่จะซื้อคริปโตเคอเรนซีเข้ามา เมื่อซื้อแล้วเนี่ยเราก็หวังว่าเราจะมีกำไรจากการขาย เพราะฉะนั้นมันเป็นเหมือนกับการซื้อ แล้วก็รอให้ราคาตลาดของคริปโตนั้นขึ้นนะครับแต่ถ้ามันไม่ขึ้นเนี่ยนักลงทุนก็อาจจะตัดสินใจที่จะตัดขาดทุนเรียกว่า cut loss เพราะฉะนั้นในปีปีหนึ่งเนี่ยนะครับเราอาจจะมีการซื้อคริปโตมาหลายๆครั้งแล้วก็จะมีการทยอยขายคริปโตเคอเรนซีออกไปนะครับวิธีการในการที่เราจะรับทราบว่าเราซื้อคริปโตเคอเรนซีออกมาเนี่ย แต่ละเหรียญที่เราซื้อมาเนี่ยเราจำเป็นต้องจดนะครับในทุกครั้งที่ซื้อว่าแต่ละเหรียญที่เราซื้อนั้นนะครับมันมีต้นทุนเท่าไหร่ แล้วเวลาขายเนี่ยเราจะต้องรู้ทุกครั้งเหมือนกันว่าตอนขายครั้งนี้นั้นจะมีกำไรเท่าไหร่ปัญหาของการคำนวณกำไรขาดทุนจากการซื้อขายก็มีนะครับ นะฮะซึ่งการคำนวณกำไรขาดทุนจากการซื้อขายนี้พอคำนวณกำไรขาดทุนเสร็จนะครับกรมสรรพากรก็บอกว่าให้ถือว่าเป็นเงินได้ในการเสียภาษี นะครับแต่นี้ผมยองยกตัวอย่างนี้แล้วกันนะครับสมมุติว่ามันมีเหรียญหนึ่งที่ชื่อว่า เอ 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 นะครับนักลงทุนเนี่ยเขาก็อยากจะได้เหรียญ เอ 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 แต่วิธีการทำไงเขาก็ไปหาศูนย์ซื้อขายที่เรียกว่า Exchange ซึ่งศูนย์ซื้อขายที่ได้รับใบอนุญาตจากสำนักงานกลต.ก็มีในประเทศไทยนะครับมีอยู่หลายแห่งอยู่เหมือนกันนะครับพอไปซื้อมาจากศูนย์ซื้อขายตรงนั้นได้เหรียญ เอ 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 มาแล้วสมมุติว่าแต่ละเหรียญนั้นมีราคาปัจจุบันที่เหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วนักลงทุนก็ซื้อห้าเหรียญ ห้าเหรียญก็จ่ายเงินไป ห้าหมื่น นะครับเราก็จะมีอยู่ห้าเหรียญอยู่ใน กระเป๋าอยู่ wallet นะครับที่เราฝากไว้ที่ทางด้านศูนย์ซื้อขายเขาก็รับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละเหรียญมีมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะซื้อมาห้าเหรียญก็ ห้าหมื่น ทีนี้ปรากฏว่าเหรียญราคาขึ้น นะครับเหรียญราคาขึ้นจาก หนึ่งหมื่น เนี่ยกลายเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับแต่ละเหรียญนั้นก็กำไรเหรียญละพันจาก หนึ่งหมื่น กลายเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเราก็อยากที่จะปล่อยของก็ขายเหรียญนะครับขายเหรียญออกไปสี่เหรียญนะครับสี่เหรียญแรกที่ซื้อมานะครับอ่าเพราะเราซื้อมาห้าเหรียญพอขายไปสี่เหรียญเนี่ยเราก็ได้เงินมา สี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับเพราะเหรียญละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนี้ยขายไปสี่เหรียญได้หนึ่งได้ สี่หมื่นสี่พัน บาทเอา สี่หมื่นสี่พัน บาทเนี่ยไปลบจากต้นทุนครับต้นทุนก็คือเหรียญละหมื่นก็ลบต้นทุนก็คือ สี่หมื่น เพราะฉะนั้นเราก็เลยกำไร สี่หมื่นสี่พัน ลบ สี่หมื่น ก็คือ สี่พัน บาทนะครับเราถือว่า สี่พัน บาทเนี้ยนะครับเป็นกำไรที่เกิดจากการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีแล้วขายออกไป สี่พัน นี้จึงเป็นรายได้ที่เราจะต้องเอาไปรวมคำนวณในแบบแสดงรายการนะครับเราจะใช้ภงดเก้าสิบประจำปีนั่นแหละแล้วก็ไปกรอกในแบบแสดงรายการถือเป็นเงินได้ประเภทที่สี่นะครับในกลุ่มเงินได้ประเภทที่สี่ทีนี้นักลงทุนก็ถามต่อบอกว่าอ้าวแล้วเหรียญสุดท้ายคือเหรียญที่ห้าที่ซื้อไว้ หนึ่งหมื่น น่ะ ต่อมาก็ขายแล้วเผอิญนะฮะเขามาขายอีกช่วงเวลาหนึ่งอ่ะสมมติว่าปลายปีเขาขายเหรียญที่ห้านั้น หนึ่งหมื่น เขามาขายขายเสร็จแล้วราคาตลาดตอนนั้นแทนที่จะเป็นเกินกว่าหมื่นก็กลายเป็น เก้าพัน เขาก็ขาย เก้าพัน แหละเพราะว่าเขาก็มองว่าเหรียญนั้นมีแนวโน้มที่จะราคาตกไปกว่า เก้าพัน ก็รีบตัดขาดทุน ตัดขาดทุนขายไป เก้าพัน ก็ปรากฏว่าเหรียญนี้มีต้นทุนหมื่นหนึ่งขาย เก้าพัน ก็ขาดทุน หนึ่งพัน ไอ้ขาดทุน หนึ่งพัน เนี่ยนะครับเมื่อกี้ยังกำไรอยู่เลย สี่พัน ปรากฏว่าเหรียญสุดท้ายขาดทุน หนึ่งพัน ทำไงกรมสรรพากรก็ออกแนวปฏิบัติเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาบอกว่าไอ้ หนึ่งพัน เนี่ยเอามาหักจาก สี่พัน บาทนั้นได้นะครับเพราะ สี่พัน กับ หนึ่งพัน เนี่ยนะครับคือกำไร สี่พัน แล้วขาดทุน หนึ่งพัน เนี่ยนะครับมันถือว่าเกิดขึ้นในปีปฏิทินเดียวกัน นะครับก็เอา สี่พัน มาลบ หนึ่งพัน ก็กลายเป็นเท่าไหร่ก็คือ สามพัน เพราะฉะนั้นเวลากรอกแบบแสดงรายการเราจะเอา สามพัน เข้าไปกรอกอยู่ในภงดเก้าสิบ ซึ่งเป็นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาประจำปีแล้วอยู่ในหมวดเงินได้ประเภทที่สี่นะครับ นะเช่นเดียวกันนะครับนอกจากการที่ซื้อมาแล้วก็ขายเหรียญแล้วเนี่ยมันยังมีเงินได้ที่เกี่ยวเนื่องอีกอย่างหนึ่งก็คือซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ขายเหรียญนะครับแต่ปล่อยให้ Exchange หรือหน่วยงานบริษัทเนี่ยนะครับที่เราไปซื้อขายเหรียญกับเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าอ่ะคุณอยากจะหาผลประโยชน์ไหมจากการที่เอาเหรียญเนี่ยนั่นซื้อแล้วเก็บไว้ก่อนแต่เขาเนี่ยจะให้ผลประโยชน์คุณเขาเรียกว่าการทำ farming นะครับเขาอาจจะให้เป็นผลตอบแทน ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าสมมุติว่าไปฝากเหรียญกับเขาเนี่ยนะครับทิ้งไว้ไม่ได้รีบขายไปก็อาจจะได้ผลตอบแทนนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะได้ ผลตอบแทนได้พอสมควรนะครับสมมุติว่าในปีที่ผ่านมานั้นเราก็ซื้อ เหรียญคริปโตเคอเรนซีไว้แล้วเราได้รับผลตอบแทนเป็นลักษณะ farming นั้นคืนมานะครับแต่เวลาคืนก็จะได้เป็นคริปโตเคอเรนซีเหมือนกันแต่มันตีมูลค่าได้ประมาณสองร้อยบาทอ่ะตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นในปีนี้เราจะได้มูลค่าสองร้อยบาทเป็นผลตอบแทนเสริมขึ้นมา เราก็จะเอา สามพัน เมื่อกี้ซึ่งเป็นกำไรสุทธิที่เกิดจากการขายเหรียญนะครับไปบวกกับสองร้อยซึ่งเป็นผลประโยชน์ที่เกิดจากการที่เราทำ farming นั้นนะครับก็กลายเป็น สามพันสองร้อย เราก็จะเห็นว่าถือเป็นเงินได้ที่เราจะต้องไปกรอกในแบบแสดงรายการภงดเก้าสิบเช่นเดียวกันครับ อันนี้เป็นเงินได้ประเภทกลุ่มแรกที่ผมอยากจะพูดถึงครับครับน้องขวัญครับ
อืมชัดเจนมากๆเลยค่ะ แต่พอฟังดูอย่างนี้ขวัญก็มีข้อสงสัยเพิ่มเติมอะนะคะพี่เอสว่ากรณีที่เราต้องบันทึกเองทุกครั้งเลยเนี่ยแล้วขวัญจะสามารถอ้างอิงราคาได้จากที่ไหนบ้างไหมคะ
นักลงทุนนั้นจะได้รับคำบอกนะครับในช่วงนี้อย่างมากเลยว่าจะเป็นจะต้องบันทึกต้นทุนทุกครั้ง นะครับแล้วก็บันทึกราคาขายทีนี้ไอ้ราคาขายนั้นเราสามารถใช้อ้างอิงจาก Exchange ที่เราไปทำการลงทุนได้นะครับแต่ Exchange นั้นต้องเป็น Exchange ที่อยู่ในประเทศไทยแล้วได้รับการ อนุญาตจากสำนักงานกลต.นะครับเราก็สามารถอ้างอิง Cryptocurrency ใน Exchange นั้นๆได้ ผมขอพูดถึงประเด็นต้นทุนอีกนิดนึงนะครับ ในเมื่อน้องขวัญถามมาถึงในกรณีของราคาขายนะครับต้นทุนเนี่ยนะครับมันมีความยากขึ้นมาเพราะว่าเมื่อกี้ตัวอย่างของผมนั้นเป็นลักษณะของการซื้อเหรียญมาครั้งหนึ่งห้าเหรียญแล้วขายไปครั้งแรกขายสี่เหรียญครั้งที่สองขายหนึ่งเหรียญอย่างเงี้ยมันง่ายเพราะต้นทุนมันชัดเจนว่าเหรียญละหมื่น ความยากของต้นทุนในการเอามาคิดนะครับประกบกับราคาก็คือบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้ซื้อมาพร้อมกันห้าเหรียญครับ บางครั้งเราซื้อมาทีละเหรียญ นะครับนะฮะอย่างเช่นตอนแรกเราซื้อมาหนึ่งเหรียญก่อนหมื่นหนึ่งต่อมาเหรียญที่สองเราซื้อมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเหรียญที่สามเราซื้อมา เก้าพัน บาทเหรียญที่สี่เราซื้อมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเหรียญที่ห้าเราซื้อมาอาจจะเหลือแค่ ห้าพัน บาทก็ได้ ปัญหามันคือเวลาเราขายไปแต่ละเหรียญในอนาคตหลังจากที่เราซื้อมาห้าเหรียญในในเวลาไม่เท่ากันเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าราคาขายนั้นต้องต้องไปลบกับต้นทุนเหรียญ เหรียญไหนนะครับเขาก็เลยเกิดประเด็นของการที่ปล่อยให้นักลงทุนนั้นสามารถที่จะใช้สมมุติฐานของต้นทุนได้อย่างเช่นถ้าเราใช้สมมติฐานของต้นทุนว่าเหรียญไหนซื้อมาก่อนให้ถือว่าขายก่อน เหรียญเหรียญแรกที่เราซื้อมา หนึ่งหมื่น แต่เหรียญที่เราขายนั้นเราขาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เพราะราคาตลาดอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะหยิบต้นทุนเหรียญแรกคือ หนึ่งหมื่น มาหักเพราะฉะนั้นเหรียญนี้กำไร นะครับอ่าเหรียญนี้กำไรแต่ถ้าเหรียญต่อมาเนี่ยนะครับเราเนี่ยนะครับเราขายไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เหมือนกันนะครับแล้วเราใช้หลักสมมติฐานที่เรียกว่าเหรียญไหนซื้อมาก่อนก็ขายก่อนเหรียญที่หนึ่งขายไปแล้วเหรียญที่สองก็เลยต้องมาใช้ต้นทุน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับซึ่งเป็นต้นทุนจริงๆของเหรียญที่สองนะครับเราก็พบว่าเราเท่าทุนนะครับ เนี่ยคือสมมติฐานของการใช้ต้นทุนที่เรียกว่าเข้าก่อนออกก่อน first in first out แต่นักลงทุนหลายคนเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าการคำนวณต้นทุนที่เรียกว่าเหรียญไหนซื้อก่อนก็ถือว่าบันทึกต้นทุนก่อนเนี่ยนะครับ first in first out เนี่ยมันอาจจะยุ่งนักลงทุนบางคนใช้ชอบใช้วิธีค่าเฉลี่ย เพราะว่าในทุกๆครั้งที่ซื้อเหรียญเนี่ยเราจะเฉลี่ยหมดเลยว่าเรามีมีต้นทุนเท่าไหร่อย่างเช่นครั้งที่หนึ่งซื้อเหรียญมาหนึ่งเหรียญมี หนึ่งหมื่น ทีนี้เวลาเราคำนวณต้นทุนเนี่ยในทุกๆครั้งเนี่ยนะครับเราก็เลยจะต้องเอาต้นทุนครั้งที่หนึ่งนะครับเท่ากับ หนึ่งหมื่น นะครับต้นทุนครั้งที่สองคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับเวลาเราได้รับเหรียญมาสองเหรียญเราต้องเฉลี่ยทุกครั้งนะครับว่า หนึ่งหมื่น มาบวกกับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเฉลี่ยแล้วต่อเหรียญก็คือ หนึ่งหมื่น กับห้า ร้อย และในครั้งที่สามต้องมาดูว่าต้นทุนเราเท่าไหร่ถ้าเราซื้อมาอีกอาจจะซื้อมาอีกเท่ากับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาทั้งสามเหรียญเนี่ยมารวมต้นทุนกัน ก็กลายเป็น หนึ่งหมื่น บาทบวก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทแล้วก็บวกกับ หนึ่งหมื่น บาทกลายเป็น สามหมื่น กับ หนึ่งพัน บาทแล้วมาหารด้วยสาม นะครับก็จะกลายเป็น หนึ่งหมื่นสามร้อยสามสิบสาม บาทต่อเหรียญเป็นต้นเพราะฉะนั้นการเฉลี่ยต้นทุนทุกครั้งนะครับในการที่ได้เหรียญมานั้นก็อาจจะเป็นวิธีที่ง่าย สำหรับนักลงทุนบางท่านที่ชอบวิธีนี้นะครับเพราะมันได้ค่าเฉลี่ยในทุกครั้งที่ได้การเหรียญได้ได้รับเหรียญเข้ามาจากการซื้ออันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการคำนวณต้นทุนด้วยนะครับ
ค่ะ ก็สรุปได้ว่าอันนี้การคำนวณนะคะ นักลงทุนก็สามารถเลือกคำนวณได้นะคะ จะมี สอง แบบด้วยกันก็คือ first in first out หรือสามารถหาจากค่าเฉลี่ยได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นักลงทุนแต่ละท่านจะถนัดค่ะ พี เอส งั้นขวัญมีคำถามอีกหนึ่งคำถามค่ะ ถ้าในกรณีที่เราถือคริปโตไว้อะนะคะ แล้วคริปโตเนี่ยก็มีราคาขึ้น เราก็เลยขายคริปโตของเราเนี่ยใน exchange แล้วอะนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ถอนออกมาเป็นเงินบาท ถ้าแบบนี้นักลงทุนเนี่ยต้องเสียภาษีไหมคะ
อย่างนี้ก็ถือว่าการขายคริปโตนั้นสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะต้องถือว่ามีต้องคำนวณกำไรขาดทุนได้นะครับถ้าคำนวณกำไรเป็นกำไรออกมาก็รวมถือว่าเป็นเงินได้ถ้าขาดทุนก็รอไว้ว่าจะไปหักจากกำไรของทั้งปีได้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้มันมีประเด็นที่เสริมขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าบางคนเนี่ยนะครับก็มองว่าถ้าเอาเหรียญคริปโตนั้นไปแลกเปลี่ยน เป็นเหรียญประเภทอื่นอย่างเช่นเราเอาเหรียญคริปโตประเภทเหรียญที่หนึ่ง เอ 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 ไปแลกกับเหรียญคริปโตที่สอง บี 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 เนี่ยนะครับถ้าเราไปทำอย่างนั้นก็จะถือว่าก่อให้เกิดการคำนวณกำไรขาดทุนเช่นเดียวกันนะครับเพราะการแลกเปลี่ยนระหว่างเหรียญเนี่ยก็ถือว่าเป็นการขายต้องคำนวณกำไรขาดทุนทุกครั้งโดยเอามูลค่าตลาดเนี่ยของเหรียญที่เราได้รับมาอย่างเช่นเราได้รับเหรียญ บี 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 มาเพราะเราเอาเหรียญ เอ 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 ไปแลกเนี่ยนะครับเราก็ดูราคาตลาดของเหรียญ บี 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 นะครับมาหักกับต้นทุนของเหรียญ เอ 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 เราก็จะถือว่าเรามีกำไรถ้าเหรียญ บี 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 นั้นสูงกว่านั่นเองนะครับ
งั้นชัดเจนมากๆเลยค่ะ นักลงทุนก็ต้องจำไว้นะคะว่าทุกครั้งที่เราทำการซื้อขายหรือว่าแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญอื่นเนี่ย อันนี้เราก็ต้องทำการบันทึกไว้ทุกครั้งนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขวัญขอมาที่หมวดหมู่ที่สองเลยค่ะ ในกรณีที่เราไม่ใช่นักลงทุนน่ะนะคะ แต่ว่าเราอาจจะทำงานหรือได้รับเงินเดือนมาเป็นคริปโตเคอเรนซีแทนที่จะเป็นเงินบาท เราต้องบันทึกเงินยังไงบ้างคะ
ครับในกรณีที่เราไปทำงานให้ ให้คนอื่นนะครับเป็นการรับทำงานให้นะครับหรือว่าไปได้รับผลตอบแทนนะครับจากการทำงานให้นั้นนะครับแต่เราก็ไม่ใช่ลูกจ้างเขานะครับบางครั้งเขาก็อาจจะจ่ายผลตอบแทนเป็นคริปโตเคอเรนซีได้นะครับเพราะว่ามันเริ่มเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่ได้รับความนิยมเพราะนั้นเนี่ยในหลักการของกรมสรรพากรเขาก็ให้ถือเอามูลค่าของเหรียญที่เราได้รับคำนวณราคาตลาดณวันนี้ราคาตลาดก็ใช้ราคาที่ศูนย์ซื้อขายก็คือพวกศูนย์แลกเปลี่ยนนะครับพวก Exchange ทั้งหลายที่ได้รับการอนุมัติจากกลตว่าเป็น Exchange ในประเทศไทยได้เราก็ไปคำนวณก็จะถือว่าเทียบเคียงกับเงินบาทที่เราได้รับในวันนั้นเพราะฉะนั้นสมมุติว่าวันนี้เราได้รับเงินจากการทำงานให้เป็นเหรียญ เอ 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 มูลค่า หนึ่งหมื่น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบันทึกว่าถือเป็นเงินได้ถ้าการทำงานให้นั้นอย่างเช่นเป็นค่านายหน้าถือเป็นเงินได้ประเภทที่สองเราก็ถือว่ามีเงินได้ประเภทที่สองในมูลค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่น บาท ให้ให้นับวันที่ได้รับในกรณีที่เราได้รับเป็นทำนองเงินเดือนเนี่ยโดยส่วนใหญ่คนที่เขาจ่ายเงินเดือนเราเนี่ยนะครับเขามักจะจ่ายเป็นเงินบาทปกติก็ไม่ค่อยมีที่เห็นนะครับว่ามีการจ่ายเงินเดือนในรูปของคริปโตเคอเรนซีแต่หากมีเช่นนั้นเนี่ยก็คำนวณลักษณะเดียวกันว่าให้ไปดูในเรื่องของการเปรียบเทียบว่าคริปโตเคอเรนซีนั้นมีราคาตลาดเท่าไหร่และให้เปรียบเทียบเป็นเงินบาทณวันที่ได้รับด้วยแต่พี่เองเข้าใจว่ามันค่อนข้างยากในเรื่องของผู้จ่ายว่าเขาจะจ่ายเป็นคริปโตเคอเรนซีเพราะว่ามันมีระบบในเรื่องของการหักภาษีหน้าที่จ่ายของกรมสรรพากรเข้ามาด้วยทำให้ถ้าจ่ายเป็นคริปโตเคอเรนซีนั้นแล้วผู้จ่ายจะต้องมีการหักภาษีไว้แล้วนำเงินบาทไปนำส่งกรมสรรพากรไว้เนี่ยนะครับมันจะดูค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีตัวอย่างหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้มากกว่าก็คือการที่เราได้รับรางวัลจากการส่งเสริมการขายเป็นคริปโตเคอเรนซีอย่างเช่นเราไปซื้อผลิตภัณฑ์ของเขาเยอะๆเนี่ยนะครับทีมการตลาดของบริษัทแห่งหนึ่งเขาอาจจะคิดกลยุทธ์ขึ้นมาได้นะครับว่าเขาไปสร้างเหรียญคริปโตเคอเรนซีขึ้นมาแล้วเขาก็สามารถที่จะมอบเหรียญนั้นให้กับลูกค้าถือว่าเป็นรางวัลส่งเสริมการขายว่าลูกค้าคนไหนซื้อสินค้าจำนวนมากถึงเกณฑ์ก็จะให้เหรียญหนึ่งเหรียญให้กับลูกค้าลูกค้าก็เก็บเหรียญไว้เพื่ออะไรครับเพื่อเอาเหรียญพวกนั้นเก็บไว้ซื้อสินค้าในราคาประหยัดในราคาเหมาะสมในอนาคตเหมือนเป็นรางวัลนั่นเองกรมสรรพากรก็ออกแนวว่าการได้รับเหรียญเป็นเหมือนกับของกำนัลของรางวัลนี้ก็ถือว่าเป็นเงินได้เช่นเดียวกันถือเป็นเงินได้ประเภทที่แปดคือเงินได้อื่นๆนะครับจากการที่เราได้รับการส่งเสริมการขายหรือได้รับรางวัลนะครับอันนี้เราก็จะต้องดูว่ามูลค่าเหรียญณวันนั้นมันเท่าไหร่แล้วก็ถือว่าเป็นเงินได้ประเภทที่แปดต้องไปกรอกในแบบแสดงรายการ ความยุ่งยากก็อาจจะเกิดขึ้นบ้างในกรณีที่เหรียญนั้นมันอาจจะไม่ได้มีราคาตลาดชัดเจน แต่เราก็ต้องดูว่าปกติแล้วผู้ออกเหรียญเนี่ยก็อยากจะให้เหรียญตัวเองเป็นที่นิยม ก็น่าจะมีการมาใส่ไว้ที่ศูนย์ซื้อขายเพื่ออ้างอิงราคาตลาดได้ ถึงแม้ราคาตลาดของเหรียญนั้นจะมีการผันผวนสูงขึ้นมาก แล้วก็อาจจะตกอย่างรวดเร็ว แต่เราก็ใช้หลักการในการคำนวณของวันนั้น เพราะฉะนั้น คนที่ได้รับคริปโตเคอเรนซีก็อาจจะต้องเปิดดูราคาตลาด แล้วก็บันทึกไว้อย่างสม่ำเสมอ เพราะว่าเวลาผ่านไปก็อาจจะลืมได้ครับ
แบบนี้นี่เอง อันนี้ขวัญก็พอจะเห็นบ้างอะนะคะที่ที่ว่าเขาอาจจะทำโปรโมชั่นอะไรต่างๆแล้วเราก็จะได้รับเหรียญอันนี้มานะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาข้อที่สามกันเลยค่ะ อันนี้ก็ เป็นที่นิยมกันอยู่เหมือนกัน ก็คือสายขุดนะคะ การทำ mining หรือการขุดเหรียญ Cryptocurrency แบบนี้เอ่อเราจะเสียภาษียังไงคะ เพราะว่าต้นทุนเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกค่าไฟฟ้าในการที่เราเอามาขุดเหรียญตรงนี้อะค่ะ
ครับพวกสายขุดเนี่ยการทำคริปโตเคอเรนซีโดยการได้มาซึ่งการขุดเนี่ยนะครับเราก็ถือว่าเป็นวิธีการหนึ่งในการได้เหรียญคริปโตเคอเรนซี ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งกลุ่มคนที่ขุดในนามของบริษัทนะครับหรือทำในนามบุคคลธรรมดา ถ้าเราเล่าในเรื่องของบุคคลธรรมดาซะก่อนบุคคลธรรมดานั้นการขุดคริปโตเคอเรนซีถือว่าเป็นการ ประกอบการอยู่แบบหนึ่งเป็นการเหมือนคล้ายๆทำธุรกิจนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาถือว่าเป็นเงินได้ประเภทเชิงพาณิชย์เงินได้ประเภทที่แปด นะครับเพราะฉะนั้นเงินได้ประเภทนี้เนี่ยเนื่องจากธุรกิจของการทำการขุดคริปโตออกมาแล้วให้ได้มาซึ่งคริปโตเคอเรนซีนั้นก็ไม่ได้มีระบบของการหักค่าใช้จ่ายเป็นการเหมาได้คือแปลว่าสมมุติว่าเราขุดเหรียญออกมาได้หนึ่งเหรียญ เหรียญนี้มีมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะฮะเราไม่สามารถที่จะขอให้กรมสรรพากรใช้ระบบค่าใช้จ่ายเหมาอย่างเช่นเหมาร้อยละหกสิบคือให้ค่าใช้จ่ายเลยโดยไม่ต้องเก็บเอกสารเท่ากับ หกพัน บาทเท่ากับเรามีกำไรจากการได้รับเหรียญนั้นนะครับแล้วเราขายเหรียญนี้ออกไป หมื่น บาทเรามีต้นทุน หกพัน อย่างเงี้ยระบบต้นทุนเหมาแบบนี้ไม่มีในเรื่องของการขุด เหรียญคริปโตเคอเรนซีของบุคคลธรรมดา แต่ว่ามันจะเป็นรูปแบบนี้นะครับอย่างเช่นเราขุดได้มาหนึ่งเหรียญเรามีต้นทุนเท่าไหร่นะครับ ต้นทุนนั้นจะต้องมีเอกสารจริงอย่างเช่นมีค่าไฟฟ้านะครับมี อุปกรณ์มีค่าเสื่อมราคาของเครื่องคอมพิวเตอร์เป็นต้นเนี่ยนะครับเราสามารถเอามาหักได้เอาสมมุติตัวอย่างให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นปีนี้เนี่ยนะครับเราขุดเหรียญที่มีมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะครับได้หนึ่งร้อยเหรียญเลยนะครับเป็นมูลค่า หนึ่งล้านแต่ถ้าเราไม่ได้เอาหนึ่งล้านบาทเนี่ยนะครับเราได้รับเหรียญแล้วเนาะแต่เราไม่ได้เอาเหรียญ ร้อยเหรียญที่มีมูลค่าหนึ่งล้านบาทวันนี้เนี่ยนะครับไปขายเท่ากับเราไม่มีรายได้เพราะฉะนั้นสายขุดที่ไม่ได้ขายเหรียญที่ได้รับเนี่ยไม่มีรายได้นะครับพอไม่มีรายได้ก็ไม่ต้องหักค่าใช้จ่ายแต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาเหรียญที่มีมูลค่าหนึ่งล้านบาทวันนี้เราเห็นว่าหนึ่งล้านบาทเพราะเราได้รับหนึ่งร้อยเหรียญเหรียญละหมื่นเนี่ยเราตัดสินใจขายเลยทันทีหลังจากได้รับแล้วนะครับเราก็จะได้เงินมาหนึ่งล้านบาท อันนี้ถือว่าเป็นรายได้ทีนี้พอมันเป็นรายได้ก็หักค่าใช้จ่ายได้คำว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่กรมสรรพากรก็หักค่าใช้จ่ายจริงเท่านั้นเพราะระบบหักค่าใช้จ่ายเป็นการเหมาไม่มีเราก็เลยต้องเก็บเอกสารหลักฐานให้อย่างดีนะครับว่าค่าไฟฟ้าที่เกี่ยวข้องกับการขุดค่าของเครื่องคอมพิวเตอร์ค่าเสื่อมราคาเป็นเท่าไหร่สมมุติว่าหักนะครับ ได้ประมาณ เจ็ดแสนบาทสมมุตินะครับ เจ็ดแสนบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีกำไรเพราะเราขายเหรียญได้มูลค่าหนึ่งล้านเรามี ต้นทุนอยู่ที่ เจ็ดแสน บาทเราก็จะมี สามแสน บาทนั้นเป็นตัวของกำไรจากการที่เราขายเหรียญที่เกิดจากการขุดเราก็จะเอาตัวเลขทั้งหมดนี้นะครับไปกรอกในแบบแสดงรายการวิธีการกรอกก็คือเราจะกรอกทั้งตัวเลขหนึ่งล้านบาทแล้วเราก็จะบอกในแบบแสดงรายการว่าเรามีต้นทุน เท่ากับ เจ็ดแสน นะฮะแล้วบรรทัดต่อมาในแบบแสดงรายการเราก็จะกรอกว่าเรามีสุทธิตรงนี้เท่ากับ สามแสน นะครับนี่ก็จะถือว่าเป็นเงินได้ประเภทที่แปดนี้เนี่ยนะครับเราก็จะพักไว้ไปรวมกับเงินได้อื่นแล้วก็ไปคำนวณรวมกับการเสียภาษีในแบบอัตราก้าวหน้า นะครับอันนี้เป็นรูปแบบของบุคคลธรรมดาในสายขุดนะครับ
ครบถ้วนเลยนะคะ แล้วถ้าอย่างนั้นเราต้องกรอกเพื่อที่จะยื่นภาษีเนี่ยเริ่มต้นปีนี้เลยไหมคะ
ครับในการเสียภาษีเงินได้ของบุคคลธรรมดานั้นนะครับจริงๆแล้วกฎหมายของ ในเรื่องของเงินได้ประเภทที่เกิดจากคริปโตเคอเรนซีนั้นมีมาตั้งแต่ปีสองห้าหกหนึ่งแล้วแต่เวลาการเสียภาษีนั้นเราเราให้เสียภาษีเป็นปี ตามปีปฏิทินนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมันเป็นเวลาต้นปีสองห้าหกห้าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตอนนี้เป็นกุมภาเพราะฉะนั้นเวลาเราคำนวณภาษีนั้นเราจะเอาเงินได้ที่เกิดขึ้นในปีสองห้าหกสี่ตั้งแต่มกราจนถึง สิ้นเดือนธันวาของปีสองห้าหกสี่มารวมกันก็คือเป็นเรื่องของกำไรเป็นเรื่องของผลได้จากคริปโตเคอเรนซีแล้วก็เรื่องของการขุดแล้วไปจำหน่ายเหรียญพวกนั้นเนี่ยนะครับถือเป็นเงินได้ของปีหกสี่เวลายื่นภาษีเนี่ยนะครับเราก็จะใช้แบบแสดงรายการที่เรียกว่าแบบภงดเก้าสิบในการยื่นถ้าเป็นกรณียื่นกระดาษนั้นก็จะมีกำหนดเวลาสิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมของปีสองห้าหกห้าในการยื่นเสียภาษีแต่ถ้าเป็นการใช้แบบอินเทอร์เน็ตนะครับ เราสามารถที่จะยื่นได้ถึงวันที่ แปด เมษายนของปี สองห้าหกห้า
ค่ะ งั้นถ้าอย่างนั้นวันนี้เราก็ได้แนวทางปฏิบัตินะคะสำหรับการจัดเก็บภาษีคริปโตเคอเรนซีทั้ง สาม หมวดหมู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายแลกเปลี่ยนคริปโตเคอเรนซีนะคะ หรือการได้รับผลตอบแทน หรือว่าได้รับเหรียญจากโปรโมชั่นต่างๆนะคะ หรือข้อ สาม การขุด mining cryptocurrency ค่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราก็พบกับพวกเราใหม่ในรายการ Tax and Law Made Simple อีกครั้งนะคะ เพื่อรับฟังเรื่องกฎหมายและภาษีที่น่าสนใจ เพื่อให้ทุกท่านได้บริหารความมั่งคั่งกันค่ะ สามารถติดตามพวกเราได้ในหลากหลายช่องทาง ทั้ง YouTube SCB Thailand หรือตามแอปพลิเคชัน Spotify Podbean Apple Podcast เพียงค้นหาคำว่า SCB Podcast ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
SCB Podcast. You are welcome. Be ready to get wealthy. Presented by SCB Wealth.